ครับผม มื้อนี้ก็มากับบ่าวหัวยองกันอีกรอบนะครับ บ่าวหัวยอง รถไถน้อยอุดรธานีนะครับมื้อนี้เฮามาลองคูโบต้า เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ รถเกี่ยวเข่าวางไล่นะครับตัวนี้วางเครื่องไม้นะครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้วางวางเครื่องไม้ให้ลูกค้านะครับเฮามาลองเกี่ยวเข่าอยู่หน้าเพิ่นโดยตรงเลยครับ ลูกค้าอยู่หน้ากลางนะครับผมเพิ่นสนใจนะครับ เอ อาร์ ตัวนี้นะครับ บ้านเพิ่นเนี่ยปลูกเขาอีเตี้ยนะครับ เป็นส่วนหลายเขาอีเตี้ยนะครับเขาอีเตี้ยเนี่ยจิเกี่ยวได้งามนะครับการวางนะครับ อ่าบัดนี้ก็ลูกค้าก็ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มลูกค้าเริ่มเข้าใจนะครับการทำงานมันก็บ่มีอย่างหลายครับ อ่าสายทำงานขวาหัวเกี่ยวนะครับ มีสองอย่างนะครับบ่มีอย่างหลายนะครับ การวางไล่ก็โอเคครับผมตัวนี้มันเป็นเขาเตี้ยนี่การวางลงพื้นนี่มันวางง่ายนะครับถ้าเขาสูงนี่นะครับตัวนี้อาจสิวางบ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น เขาลักษณะ